สวัสดีนะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ คลิปนี้ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง หุ้นสามรัฐนะคะ งวดวันจันทร์อ๋อวันนี้วันอังคารสิ หลงวันอีกแล้ว วันอังคารที่สิบเก้านะคะ เดือนตุลาคม แต่ว่าเมื่อวานวันจันทร์เนาะวันที่สิบแปด เมื่อวานนะคะ ผลออกวันจันทร์ รัสเซียออกแปด สอง แปด สี่ ห้าเข้าตัวเจาะตรงๆนะคะ สี่ห้า สำหรับรัสเซีย เมื่อวานพี่น้องให้เด่นสี่รูดสี่ อังกฤษ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ อังกฤษไม่มานะคะ อังกฤษมาแปดอีกเนาะ แปด สอง แปด แล้วก็มาแปด สาม เยอรมัน สี่ สี่ เจ็ด แปด เก้า อ่า มาสี่นะคะ มารูดสี่ พี่น้องจับให้ สี่ ห้า สี่ หก ไม่ถึง สี่ เจ็ด เนาะ อันนี้เข้ารูดนะคะ สำหรับเยอรมัน เมื่อวานนี้สรุปก็มาสอง สองรัฐนะคะ มา รัสเซียแล้วก็เยอรมัน รัสเซียมาเจาะ ถ้าท่านไหนที่รูดนะคะ ก็ได้สองรัฐ แต่ถ้าท่านไหนไม่รูดจับเฉพาะตัวเจาะ ก็ได้หนึ่งรัฐ ก็ยังได้กำไรนะคะ ก็วัดดวงไปลงทุนน้อย ก็ยังได้กำไรอยู่เนาะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ วันที่สิบเก้า เรามาลุ้นกันต่อเนาะ เมื่อวานนี้ใครที่ตามพี่น้องก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ พี่น้องจะได้ดีใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ เรามาลุยกันต่อสำหรับวันอังคารที่สิบเก้าตุลาคมค่ะ วันนี้นะคะ พี่น้องให้เด่นที่ เจ็ดค่ะ เจ็ดนะอ่ะอันนี้เลื่อนไปอีกหน่อย เด่นที่เจ็ดนะคะ จับคู่ก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า วิ่งรูดเจ็ดนะคะ ใครจะวิ่งใครจะรูดก็จัดไปได้เลย อ่า ใคร อยากวัดดวง ตามที่บอกก็ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า มารัฐใดรัฐหนึ่งมาแค่หนึ่งเด้งก็ยังได้กำไรนะคะ เพราะว่าลงทุนน้อยเนาะ อันนี้ก็วัดดวงไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดก็รูด เพราะโอกาสจะได้เด้งก็มีด้วยนะคะ โอกาสจะได้เด้งบนล่างก็มีนะ สำหรับสามรัฐ เมื่อวานนี้ก็มาสองรัฐ และเมื่อวานวันจันทร์ก็โอเค เปิด เปิดมาสัปดาห์ เริ่มต้นสัปดาห์ก็ ไม่เลวนะคะ ก็ไม่เลววันนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปัง ยังไงก็ ก่อนนำแนวทางไปใช้ก็พิจารณาดูก่อนได้นะคะ ว่าชอบไม่ชอบเนาะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ